เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา
โอ๊ยเมื่อไหร่เจ้าจะไปนอนสักทีเนี่ยเจ้าลิงยักษ์ เอ๊ะ
นี่ ไอ้ลิงยักษ์ที่เจ้าว่านี่นะ เป็นแม่พ่อเทพบุตรของเจ้าเชียวนะ
ได้ยินด้วยเหรอ
ข้าเป็นสัตว์ข้าย่อมเข้าใจภาษาที่เจ้าพูด <laughs> ไปซะข้าไม่กินเจ้าหรอก
เฮ้ยตายแล้วยังก็หมายความแม่ถ้าเทพบุตรก็ฟังรู้เรื่องหมดเลยเหรออัปแอ
ใช่ใช่
ถ้าอย่างนั้นก็อับแอต่อไปไม่ได้แล้ว อับแอ คนอะไรแล้วลูกสะใภ้แม่ต่างหากแม่สามีอย่าเพิ่งเข้าใจข้าผิดนะเพราะว่าข้าเนี่ยเป็นผู้หญิงอ่อนไหวจริงๆปล่อยไม่ได้หรอกข้าตุ่นตุ่นเกาะลึกหนึบอับแอ อับแอ อับแอ ผู้ใหญ่มาน่ะ ถึงสักที
เพื่อนลูกข้าเองเพื่อนลูกข้าเอง
ก็คือหลับไปเลย
ท่าทางคงจะเหนื่อย เกิดอะไรขึ้น
ที่ไหนเนี่ย คนหรือผีเนี่ย นี่ เจ้าเป็นใครน่ะที่นี่เนี่ยเขาห้ามผู้หญิงเข้านี่ยะ
ว่ายังไงนะ
อย่าพูดแบบนั้นสิ ถามให้หน่อยว่านางมาทำไมกลางดึกกลางดื่น
แม่เขาถามว่ามาทำไมดึกดื่นดื่นดื่นบ้านช่องเนี่ยไม่มีกลับหรือไง
อย่าเติมสิอย่าเติม
เรานึกถึงเจ้าลูกข้าก็เลยมาตามหา เรามีปัญหานิดหน่อยนะจ๊ะ
ลูกข้า ตอนนี้ลูกข้าไม่อยู่ที่นี่หรอก
พระเทพบุตรไม่ได้อยู่ที่นี่
แล้วอยู่ที่ไหนล่ะจ๊ะ
กลับเมืองไปแล้วทำไม มีอะไรเนี่ยก็คุยผ่านฉันนี่
งั้นเดี๋ยวเรารอ
มีเลือก รอไปเถอะวันนี้ไม่กลับหรอกอยาก
บอกนางไปว่าเดี๋ยวลูกข้าจะกลับมาให้มาตอนนั้นอีกทีไหม
ไม่บอก
ข้าจะกินเจ้าข้าจะกินเจ้า
เดี๋ยวลูกข้าก็กลับมาเจ้าน่ะค่อยกลับมาตอนนั้นไหม
ก็ได้จ้ะ ขอบใจนะจ๊ะ
ตัวบ้าอะไรเนี่ย
อุ้ยบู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 
ออกไปเลยนะออกไปออกไป
ไปแล้ว หายไปไหนแล้วเนี่ย พลาดกันจนได้ ลุงยิงน่าจะแสดงตัวตั้งนานแล้ว เป็นยังไงนางรักประเภทเอาแต่อมพนำ
โอ้ย
พี่ทำให้ข้าใช่ไหม
อย่านะ นี่ของนพเก้าลูกสาวของข้า
อ๋อ พี่มีลูกสาวคนเดียวได้ยังไง แล้วของรักเพศล่ะ
รักเพศอยู่กับข้ามาตลอด ข้าก็แค่อยากทำอะไรให้ลูกของข้าที่ข้าไม่เคยเจอบ้าง แค่หวังลมๆแล้งๆว่าสักวันจะได้เจอกัน ให้ข้ามีความสุขในโลกของข้าบ้างนะมันตะไล เจ้าจะมาบังคับข้าทุกเรื่องไม่ได้นะ
ข้าถามจริงๆนี่ก็ผ่านมาเป็น10 ปีแล้ว พี่ไม่เคยคิดจะรักข้าบ้างเลยเหรอ ข้าก็คงหวังแรงเช่นกัน ที่คิดว่าพี่จะรักข้าในสักวัน
ใช่ ข้าไม่เคยรักเจ้า และไม่คิดจะรัก
พี่ช่างพูดอย่างน้ำใจข้านัก ถามกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ยังคงยึดมั่นในคำตอบเดิม พอกันทีกับโอกาสนั้น ข้าทำถูกแล้วจริงๆ
หมายความว่าอะไร
แม่จ๋า
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ พี่ทำใจให้สบายเถอะ ข้าคืนให้ และกระเพศมากับแม่ เป็นยังไงบ้างลูกได้เรื่องอะไรบ้าง
แม่จ๋าข้าเจอพี่สาวของข้าแล้วพี่นพเก้า
จริงเหรอแล้วนางอยู่ที่ไหน
ข้าไม่รู้ว่านางอาศัยอยู่ที่ไหน ข้าตามนางไปไม่ทัน
อ้าวไม่ได้เรื่องเดี๋ยวแม่ไปตามหาเอง
เดี๋ยวก่อนแม่ฟังที่ข้าจะเล่าก่อน คือสิ่งที่ข้าพบเจอมามันอลหม่านมากจริงๆวันนี้พี่นพเก้าแปลงร่างเพื่อต่อสู้กับยักษ์ใหญ่เพื่อแย่งชิงบางสิ่งบางอย่างที่ข้าไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่สุดท้ายพี่นพเก้ากลับพ่ายแพ้แล้วมณีทั้งเก้าที่ท่านพ่อเคยเล่าให้ฟังอะจ้ะมันก็ดันหลุดออกจากร่างพี่นพเก้ากระจายไปทั่วล่าเลยจ้ะ
นพเก้ามีพลังขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นไปไม่ได้
จริงแท้แน่นอนจ้ะแม่ข้าเห็นมากับตา
แต่เราก็ไม่รู้ว่านางอยู่ที่ไหน
แต่ข้ารู้ว่านางกำลังจะไปที่ไหนเพื่อรอเจอใครสักคน
จริงเหรอ ลูกลองบอกแม่มาสิ
เป็นกลุ่มชนเผ่าครึ่งมนุษย์ครึ่งวานรจ้ะอยู่ทิศบุรพา
อ๋อแม่เข้าใจแล้วขอบใจมากนะลูกไปพักได้
เดี๋ยวสิแม่ แม่จะไปไหนข้าไปด้วยสิแม่สัญญากับข้าว่าถ้าข้าหาพี่เจอแม่จะให้ข้าอิสระ
ปล่อย
ไม่ให้ข้าไปด้วยข้ายังไม่อยากพัก
แม่บอกให้ปล่อยนี่ล่ะ
ลักเพศ นี่เป็นอะไรกันน่ะ
นี่แม่โกหกข้าเหรอ
รู้ตัวสักทีนะนี่คิดว่าแม่ไม่ได้ยินหรอกที่ลูกพูดกับพ่อเมื่อวาน อยากออกไปจากที่นี่นักใช่ไหมแม่มันไร้ค่าน่ารังเกียจมากเลยใช่ไหม นี่เมื่อใจดีแล้วไม่ชอบ ก็อยู่กันอย่างทนทุกข์ไปซะ
แม่ แม่หลอกใช้ข้าเหรอ
ใช่ แม่หลอกใช้เจ้า
แม่หลอกใช้ข้าเหรอ
ใช่ แม่หลอกใช้เจ้า และก็จงรู้ไว้ซะ ถ้าพวกมันตายก็เป็นเพราะลูก ยังอยากออกไปอยู่ไหมฮะ
ไม่ ไม่ข้าขอโทษไม่เอาแล้วแม่ขอโทษ อย่าทำอะไรพวกพี่เลยนะข้าขอโทษแม่ข้าขอร้องไม่แม่ไม่
เฮ้ย
มันอะไรเจ้าทำลูกทำไม
อย่าคิดว่าจะออกจากที่นี่ได้ อยู่กันจนตายอ่ะทั้งพ่อทั้งลูก
ไม่แม่แม่ แม่แม่อย่าทำแบบนี้แม่แม่ แม่แม่ข้าขอร้องแม่ได้โปรดแม่ แม่อย่าทำพวกเขานะ แม่ แม่อย่าทำพวกเขา แม่
ลักเพศ เกิดอะไรขึ้นแน่ เล่าให้พ่อฟังหน่อยสิลูก
พ่อคือข้า ขอโทษ
ขอโทษพ่อทำไมลูก
แม่ แม่หลอกใช้ข้า ให้ข้าออกไปตามหาพวกพี่ๆ แล้วข้าก็เจอ
จริงเหรอลูก เป็นยังไงบ้าง พวกเขาเป็นยังไงบ้างลูก สบายดีไหม
เราไม่รู้แล้ว เพราะแม่กำลังจะออกไปฆ่าพวกเขา
ว่ายังไงนะ
แม่ได้ยินที่เราคุยกัน แม่เลยหลอกใช้ข้าตามหาพวกพี่ๆ
ไม่จริง
พ่อข้าขอโทษ
นี่จริงใช่ไหมลูก หนี หนี พ่อจะไม่ทน พ่อจะพาเจ้าหนีออกจากนี่เอง พ่อจะช่วยเจ้าเอง
พ่อพอแล้ว พ่อพอแล้วพ่อ
ปล่อย
พอแล้วพ่อมันออกไปไม่ได้พ่อ
มันอะไร เจ้าปล่อยข้าออกไปตรงนี้ ปล่อยข้ากับลูกออกไปตรงนี้ นางอย่าอับรักอับปี จะออกมานะ ปล่อยข้ากับลูกออกไป ปล่อยข้า แล้วก็เพ ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรนะลูกนะ ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูก
นี่เมื่อใจดีแล้วไม่ชอบก็อยู่กันอย่างทนทุกข์ไปซะ
แม่ แม่หลอกใช้ข้าเหรอ
ใช่ แม่หลอกใช้เจ้า และก็จงรู้ไว้ซะ ถ้าพวกมันตายก็เป็นเพราะลูก
ออกไป โอ๊ยไม่ต้องหัวสักที อะไรอ่ะ
นี่มัน พ่อจ๋า
ไม่เป็นไรนะนี่ ไม่เป็นไร
จับมัน
นี่มันอะไรกัน
ถ้าเสด็จลุงตรีเมธรู้จะต้องไม่พอพระทัยแน่ๆ
ส่งพระธิดากลับเมืองโกไสที
ข้าจะเอาชนะพวกมันด้วยกลอุบายเราจะไปเมืองโกไสกัน
เป็นผู้หญิงยังไงทำไมผู้ชายถึงไม่เอารู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่น
เจ้าช่วยให้ข้าหลุดพ้นจากนางตาบอดนั่นข้าก็จะช่วยเขี่ยตรีเมธและจันทราทิ้งซะ
งั้นเราตกลง
เราไปลอบจับพรรคพวกมันก่อนแล้วไปบุกฆ่าพระรถขันแก้วได้เลย
เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา รวมพลั ขันแห่งเทวะ คือสตราขันแก้วนพเก้า
อสูรวารินเฝ้าขันลึกลับและอยู่ใต้พื้นดิน วารินยักษ์ใหญ่ใจไม่เอ็นไว้ใครริษยา ยังรู้ทุกเรื่องราวว่าชีวิตคือมายาคันปากอยากเล่าโอ้ยไม่เอาเดี๋ยวโดนฟ้าผ่า
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา รวมพลังขันแห่งเทวะ คือสตราขันแก้วนพเก้า เพชรรัตน์ มณีแดง มรกต นิลการ
บุษราคำ
มุกดา โกเมนไพฑูรย์เพทาย ขันแก้วนพเก้า